สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับผมเองครับ lopter001 วันนี้เนี่ยผมอยู่กับคนจากช่องpoom101นะครับ นี่แนะนำตัวหน่อยดิ
สวัสดีครับ
แค่นี้แหละ โอเคเราเริ่มเล่นกันดีกว่า และตอนนี้เราก็จะอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า ช่างแม่งเดี๋ยวขึ้นหน้าปกไว้แล้วกัน
อะไร
โอเคจำชื่อ map ไม่ได้เราจะไปทำงานในแบบร้านเบอร์เกอร์สุดหล่อเท่นะทุกคน ไม่รู้ว่า ทำงานนี้มันก็แบบเป็นทำงานปกติเนาะใช่ไหมไม่มีอะไรหรอกใช่ไหม
ไม่มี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 อะไรหรอก
โอเคงั้นก็ไอ้มึงใครเนี่ยออกไปดิ คนโอเคเข้าไป
หาใครวะ มี
มาตรงนี้มาตรงนี้
โว
yes เข้าเกมกันเลย ยาฮู วันที่หนึ่ง
ก็ปกติดีเลย
ใช่ก็ปกติดี
ไม่ทำอะไรอ่ะ
ดูตรงจอตรงนี้เขาบอกว่าให้รับสินค้ากดเลยแล้วกัน E
Let me get a food number two.
โอเค number two เอาไปเลยอาหาร number two ปลาซาดิ
เอ้า โคตรเร็วโคตรเร็วเลย
โคตรเร็วใช่ ข่าว
A known murderer has escaped from a maximum security prison.
นะครับที่หลอมพวก
Witnesses say he escaped in a white pickup truck with tinted windows.
โอ้โห เริ่มมี กลิ่นอาย ความหลอน
If you see the car, contact the police immediately.
ใช่มันมีกลิ่นอายความหลอนโอเคให้รับใบสินค้า
Can I have a food number one?
ต้องการอาหารในที่หนึ่งส่งดิ จัดการเลยสวยคุณทำได้ดีมากเดี๋ยวผมจะให้เงินเดือนคุณไปบอกให้ผู้จัดการให้เงินเดือนคุณ ขึ้นเดือนมา50
เอ
บาท
อ่า50 บาทก็ยังมีค่า
แค่นี้ก็รวยแล้ว
ไม่มีแต่สี
ไหนดูดิต่อไปอะไร
Give me food number three.
อาหารอันที่สาม
ก็น้ำบุบัน
เอาไปดูนัดจัง
เออแล้ว
อะไรแหละเขาบอกว่าให้ไปทำความสะอาดในห้องน้ำนะ
ห้องน้ำอยู่ไหน
ไม่ใช่ดิเขาบอกให้ เข้าไปจับหนูในห้องน้ำ let's go อุ้ยเชี่ย
เกียอะไร
ไม่มีอะไรหรอกคิดมาก
เกียอะไร
โอเคเราได้หนูมาแล้ว
Brand new.
นี่คือหนูตาย หนูแซ่บๆเลย
ขอแดงเลยขอกิน
หนูน่ากินมาก ลาบหนูลาบหนู
เอาไปทำได้
โอเครับไปสินค้า
Can I have a food number
อันที่เอาแล้วอาหารอันที่สี่อยู่ตรงไหนวะ เอ้ามันมีเหรอ
แต่ไม่มี มันไม่มีมันก็ให้
เอาอาหารอันที่สี่อยู่ตรงไหนอะ ขี่หมู
มันไม่มีหรือมันมี
ไม่รู้ ให้หนูตายลูกค้าไปแล้วกัน เรียบร้อย
รู้สึกว่า อร่อย เอาไปทำหน้าดีกว่าซอยจุอร่อย ซอยจุหนู
ใช่ ซอยจุ รับไปสินค้าอีกทีหนึ่ง
เฮ้ย
เขาบอกให้เอาหูหนูตายไปให้กูไม่มี
อ้าว
เอาอาหารแลกไปแล้วกันอร่อยอร่อย
ไม่มี ไม่มี
อ่ะเขาบอกให้หยิบถังขยะนะ Let's go โอเคเราต้องไปทิ้งถังขยะแล้วน้องภูมิ
แล้วไปทางไหนล่ะ
เอา ออกไปด้านนอกนะด้านนอกร้าน มากับกูด้วย
แบบนี้ก็แบบธรรมดานะไม่มีอะไรหรอกแบบธรรมดา
ซูดเบอร์เกอร์อ่านว่าเฮียอะไรแหละซูดเบอร์เกอร์มั้งช่างแม่ง ทิ้งขยะเลยอ่ะเฮ้ย
เชี่ยอะไร
เชี่ย
เชี่ยอะไร
โคตรน่ากลัวเลยพี่น่ากลัวมากๆ
ตายแล้วกู แบบนี้กูกลับเข้าร้านแล้ว ผมกลับเข้าร้านแล้วครับ
โอเค ไหนต่อไปอะไรรับใบสินค้าโอเค ไหน
Can I have a food number one?
ว้าอาหารอันแรก อันนี้
น้ำมันวันนะ
เอาไปอาหารสุดอร่อยเลิศรสจาก มือของพอตเตอร์กิ่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จบไปแล้ว วันที่ 2 ของการทำงาน
วันที่สอง
โอ้โหเสียง
บอกว่าแบบปกตินี่มันเริ่มแปลกๆแล้ว ตั้งแต่คนที่มี
โอเคทำไมคุณภูมิครับทำไมไมค์คุณแตกจังเลยปรับไมค์หน่อยสิ
ไม่รู้ครับ
พูดได้ชัดๆหน่อยโอเคเราไปสินค้า
Let me get a food number two.
Number two
number 2 เอาไปก็ทำงานแบบปกติไปเรื่อยๆ yes sir เอ้ยตะกี้มันเหมือนมีทีวีบอกว่าเขาอยู่ข้างนอก ฮะ
อะ ใคร ใคร
อะไรเนี่ยเขาบอกว่าไปทำความสะอาดในห้องน้ำ หยิบไม้ก้านมา นี่ ถ้าเกิดว่าเจอตัวอะไรฟาดแม่งเลย มันไม่กลัวอยู่แล้ว เอ๊ ทำความสะอาด น้ำค่อยๆจางหาย ไปตามกาลเวลา นี่ ทำความสะอาดน้ำ ทำความสะอาดน้ำเลย เรียบร้อย เอ้ยไม่ยังเหลืออีกอันหนึ่ง เรียบร้อยอันนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วที
อ่า
โอเคเข้าไปเหมือนเดิม โอเคทำความสะอาดเสร็จแล้ว แล้วไงต่อ
เฮ้ยเฮ้ย
เขาบอกให้เราไปสินค้า
Give me food number three.
โอเค อาหารอันที่3จัดไป Let's study รับไปสินค้าอีกอันหนึ่ง คุณสามารถอยู่ข้างนอกเพื่อช่วยฉันได้เขาโอเคทีวีบอกว่าให้ช่วยคนนอกไปดูดีช่วยใคร
ที่อะไรวะ ให้ช่วยใครอ่ะช่วย้
โอ
ตุ๊ตู่
เห็นแล้วไม่อยากเข้าไปเลย Let's go งั้นมองข้ามถนนแล้วกันเข้าไปได้เลยเดี๋ยวกูกันวะ
เฮ้ย
โอ้โอ้อ้าว
ที่เปิดแล้วผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
คนบ้า โอเคเราก็รอ ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลมีอะไรไหม
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
รับบัตรสินค้าโอเคเอาเลย
Give me food number three.
Give me food number 3 จัดไป โอเครู้สึกว่าก็จะผ่านงานไปได้แล้วละมั้งนะ หรือเปล่า
เยี่ยมเลย
The killer who escaped the maximum security prison is still on the loose.
ข่าว
If you have any information, contact the police.
โอ้โหเสียงข่าวโคตรเท่เลย
เฮ้ย
จบแล้ว วันที่ 3ฆ่าแมงมุมในตู้เย็น
วันที่สาม
Let's go
โอเค ใครไงล่ะ ใคร
กดจิ้ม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 
แมงมุมมันมายังไงวะสไปเดอร์แมนเหรอ อาจกลายเป็นสไปเดอร์แมน
ใช่เว้ยถ้าเราโดนกัดไปเราจะกลายเป็นสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน เราไปสินค้าจัดไป
Let me get a food number two.
นั้นที่สองเนาะ อันนี้ เอาไป เฮ้ยเสียงกระจกแตก เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เชี่ย
อะไร
น่ากลัวมากอ่ะแป๊บนึงนะเสียงโทรศัพท์
Hey, I got the word that the window was
เอาอยู่ไหนอยู่ ไหน
เงียบๆก่อน
broken. Hopefully it was just a false alarm. If not, open the safe behind the Employee of the Month picture. The code is 1234.
1 2 3 4 อะไรอีกนะ หมดแล้วใช่ไหม เอาไงต่อละ เอาไงต่อ
ไม่รู้
เขาบอกว่าวัน เฮ้ยเชี่ยเขาบอกว่าเข้ามาในช่องตู้เย็นแต่เราจะต้องไปเปิดอะไรสักอย่างก่อน1
โอ้
2 3 4อันนี้เปล่ากดได้ด้วย เชี่ยจริงด้วย1 2 3 4ยิดโดปืนจะได้อุปกรณ์ป้องกันตัว007มาแล้วเอ้ยรีบเข้ามาในตู้แช่เร็ว มันมีเวลาบอก จะหมัดจะมวยอะไรก็เรื่องมึง เข้ามายึดไหม
เฮ้ย เฮ้ย มีไม้หน้าสามนะเฮ้ยไม้หน้าสามนะ
เดี๋ยวยิงแม่งเลยเดี๋ยวกูจะยิงแม่งเลย
กูมีคมแฝกนะเว้ยมีคมแฝกคมแฝกมาดิ
เฮ้ยเงียบก่อน เสียงเหมือนมันกำลังทุบ เข้ามาดิยิงไส้แตกแน่ ยิงหมดนัดเลย
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
วันที่4เรียบร้อยทำข่าวเรื่องบีเบอร์เกอร์
Hello everyone, we are here at the local Sad Burger after
เซตเบอร์ เกอร์
สรุปคือพวกเราตายใช่ไหม
several employees went missing during their night shift.
ไม่รู้อ่ะอาจจะยังไม่ตายมั้งแต่
Police are investigating,
ร้านปิดตัวแล้วตะกี้จำได้นะว่าฉัน
some say it is connected to the murder who escaped from the prison a few days ago.
ยิงมันทัน
If you have any information, please contact the police.
เมื่อกี้ตัวอะไรวะโคตรดำ
เอเลี่ยน เกย์ดำในตำนาน โอเค
อ๋อ
ทุกคนคลิปผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ รู้สึกว่าเกมยังมีภาคต่อนะ ถ้าเกิดว่าอยากให้พวกเรามาเล่นอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้เยอะๆด้วย แล้วก็ดูเยอะๆด้วยนะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายกันทุกคนไอ้ภูมิมาอยู่ด้วยมาอยู่ด้วย อยู่ไหนวะ
ตาย ไหน
โอเค ช่างแม่งภูมิมันหาย
อยู่ไหน
โอเค งั้น สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ